ขอกล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่าน วันนี้อยู่กับช่องเพชรเกมกากนะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวคอมพิวเตอร์ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ชุดคอมก็สวยดีนะครับผม ส่วนเฉพาะเคสคอมก็มีไฟ ลำโพงมีไฟ เมาส์ก็มีไฟด้วยนะครับผม แล้วก็คีย์บอร์ด มีไฟนะครับผม ถือว่าถ้าซื้อมาก็คุ้มอยู่นะครับผม เล่นเกมได้ไหม คนอื่นเขาจะถามก่อนเลยนะครับผม ก็เล่นได้พวก Free Fire บีทเทพมรณะ พวกเกม แล้วก็ Roblox ถ้าเป็นเกมสเปคต่ำๆเล่นได้อยู่ครับผม ที่มันไม่กินแรมเยอะๆ งั้นก็เราจะมาดูยูทูบเบอร์ คลิกเข้าไปเลยนะ อ่า งั้นพิมพ์ชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ งั้นเราก็จะเปิด ลองคลิกดู ก็โหลดไวนะครับผม ถือว่าเร็วอยู่ นี่ก็มาแล้ว รีเสียงขึ้นแป๊บหนึ่ง
ป่าอะไรก็ได้
นี่คือก็คือช่องของผมนะครับผม
อาจจะมีเสียง รบกวนอะไรบางอย่าง ก็ นี่แหละใช้มือถือ
ก็ช่องของผมเอง ลำโพงก็ชัดดีนะครับผม หากใครอยากซื้อก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ดูท้ายคลิป
เล่นในเบิร์ด
เดี๋ยวผมจะบอกว่าซื้อที่ไหน ก็เป็นคลิปแรกๆ เพิ่งลงวันนี้
สตรีมเมอร์เล่นได้คุเลน อ้าวแล้วไม่บอกกันเลยจะเล่นเลนอะไรเล่นจับไปละ
ก็ได้อยู่นะครับผม
เขาเรียกสตรีมเมอร์กากวะ
อ่า เราก็จะมาดูเครื่องคอมพิวเตอร์ กันนะครับผมว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ขอเวลาแกะคอมแป๊บหนึ่ง ข้างในเครื่องก็จะเป็นสภาพเน่าๆแบบนี้นะครับ ก็มี power supply การ์ดจอกากๆ การ์ดจอนี้เป็นการ์ดจอหนึ่งกิกะไบต์ ไม่แรงมาก ก็ไม่เหมือนของยูทูบเบอร์ของท่านอื่นที่เขาใช้กันที่เป็นราคาหลักแสน แต่นี่งบราคาหลัก สี่พัน ก็ได้เท่านี้นะครับ พอเล่นเกม Free Fire ได้บ้าง แต่แรมก็ค่อนข้างจะน้อย แรมสี่กิกะไบต์ ก็ได้แค่นี้เองนะครับ ราคา ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะบอกไว้ว่าสั่งซื้อที่ไหนนะครับ ก็มีไฟ แอล อี ดี พวกการ์ดจงการ์ดจอ แล้วเขาก็จะแถมตัวไวเลสรับ Wi-Fi มาด้วยนะครับ เป็นของที่ไม่ใช่รุ่นดีเท่าไหร่ ก็อยากรู้ว่าผมสั่งซื้อที่ไหนก็นี่ครับ แอป lazada อย่าลืมกันไปสั่งซื้อกันด้วยนะครับผม เขาไม่เป็นสปอนเซอร์ของผมนะ ทำคลิปแรกๆก็โปรโมทให้ท่านผู้ชมอยากไปซื้อบ้าง งั้นก็กล่าวลาไปแล้วนะครับผม บาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับ